เจลาเกา่จลา่อ๋อแพ่ตอยมุ้ลา่ชักล้นนะฮะเอ่า่มามาจลา่มาทีเกาก็รักมุ้เกาลูนอ๋อเกาฮะเกาก็รอนมดรสชากป้าจะเผดุ้กว่านเลยอ๋อฮะ่าฮะฮาฮะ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 ฮอเะฮะฮะะฮะฮะฮเละจะฮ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 ะะฮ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 ้าสฮะฮะฮะะฮะ่ะฮะปะาส่ Hoa hòa đi tập đoàn chữa lành. Gao gà chữa lành ở chia tít tạo đô đấy. Chữa lành, quá là cắm rồi. đi. Chữa rồi quá lành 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 rồi lành đi. Chị lành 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 luôn lành Ừm, lành cho lành thì phải nói lành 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 จาชักตอนแพตาซอรากา9.9ชักตอนบัวอืมคิดได้น่ละจรจาคือตอนแพลงเล่เปรียงบักาบกนโดนแค่ถึงตอนตอนดีเออจะใช้แ้วลเลยเจรลาฮะเช่าจิ๋ราผมอเช่าจี๋าฮ่ร้องจ๊ะเลยสิยจยออะช่าผมก็ไปห้ามเยในสายให้ฮาจรจาถุยเลยใส่ยโทรผม่อ เ้าทวีดตีจ้ไรกับกวันโอ้กาห้งทอดมาตีรูดในกลองก็ไมได้นมัอกก็เท่านหรมตอดโเจ้าอันทรกอาาห้งทอดจำลอหรอกบ้าปงงูนาตีเจ้างูสอลูดันโคจ้านี่นมั้เอ้ยกี่ไปได้จ้ายอดไ้ชื่อมย่ชื่อเป็นกอนว่เจ้าต้อนอ้างดปอ้างวางได้ได้หรือน้ารอทลาอละเจาข้ล้อไรไรว่าอ้าวเลยรรอ เขาเอาถ้เราไมองนี hmm. ่คร exactly. ับไว้เราจะล่ช่อเลยอ๋อกาวมตีอเดมั่วคกขอปักลายพักห้องมนงกาวแหนจะลกกห้องเาจะลติปัวไว้ดอกก็ชอนตากขอเดอปัวใส่ในกขอบดอก็ชอนมีตเชียงินดนข้อสิขอกราาเอ้แตเจ้าวัวกระต่าตาแบบบอมซเีย

ปยົด้จับได้เจ้าก็ขอใາ้แน่ນก็ปยได้เจ้าก็ขอปล่อยผ่านາนาะอ๋อครับๆแม่งมันจะเป็น